สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ได้นำข้อมูลข่าวสารมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ และก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันนะคะ เรามาฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะคะ จากแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์นะคะ ได้เสนอข้อมูลไว้นะคะว่าสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ได้เพิ่มวงเงินนะคะ เงินสงเคราะห์บุตรนะคะ จากจ่ายเดิมนะคะ หกร้อย บาทนะคะ เพิ่มเป็นนะคะ แปดร้อย บาทนะคะ มีผลบังคับใช้ไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ นายทศพลนะคะ กิจวงศ์วิมานนะคะเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะ กระทรวงแรงงานนะคะ เปิดเผยถึงการปรับเพิ่มวงเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ให้กับบุตรของผู้ประกันตนนะคะ ที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดนะคะ จนถึง หก ปีนะคะ ให้มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มจากเดิมนะคะ เดือนละ หกร้อย บาทนะคะ เป็นเดือนละ แปดร้อย บาทต่อคนนะคะ โดยจ่ายคราวละนะคะ ไม่เกิน สาม คนนะคะเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ กระทรวงแรงงานนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้ประกาศกฎกระทรวงการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในราชกิจจานุเบกษานะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ในการเลี้ยงดูบุตรของผู้ประกันตนนะคะ และภาคแรงงานนะคะ ให้สามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ และเป็นกำลังสำคัญในการร่วมกันพัฒนาประเทศชาตินะคะสำหรับการปรับเพิ่มวงเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ จากเดิม หกร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำนักงานประกันสังคมนะคะ จะจ่ายเงินในส่วนที่ปรับเพิ่มขึ้นของงวดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เนื่องจากระบบนะคะ ตัดจ่ายเงินกรณีสงเคราะห์บุตรของสำนักงานประกันสังคมที่กำหนดให้การตัดจ่ายเงินย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ เพื่อปรับฐานข้อมูลผู้ประกันตนให้ถูกต้องนะคะ ก่อนการตัดจ่ายผู้ประกันตนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ กรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่งนะคะ จังหวัดสาขาที่ท่านสะดวกหรือโทร หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ เจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือดูรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมได้ที่นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ก็มีประโยชน์นะคะสำหรับคุณแม่ที่ต้องดูแลบุตรของท่านนะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระได้พอสมควรเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ